คนบอกว่ารักเจหวัน รักเจก็มาจีบเจถ้าไม่มาจีบเจก็ไม่ใช่รักเจ รักเจก็ต้องมาเอาใจไม่ต้องมาเอาใจมาเป็นแฟนเจ รักเจถ้าไม่รักเจก็ไม่รักเจก็ต้องไม่รักเจ ชื่อเพลงรักเจมีแต่รักเจอย่างเดียวอะทั้งเพลงนะคะ ไม่ได้เราต้องเราต้องควงกีตาร์ ไม่ได้เราต้องควง มันว่าจะไปก็ไม่ได้ไปเพราะฝนมันตกนะคะฝนตกแล้วนะคะที่นี่ฝนตกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ at station ลาดพร้าวนะคะสถานีลาดพร้าวฝนตกแล้วปล่อยๆเออฝนตก ตกปล่อยๆแล้วจะตกทำไมทำไมไม่ตกหนักๆแล้วมาตกทำไม ตกแล้ว